สำหรับเล่มนี้ก็จะเป็นมีดพกปลายแหลมนะครับผมเหล็กแมงกานีสผสมเหล็กกล้า ตัวนี้ก็จะเป็นไผ่ตันนะครับผมตัด2ทีขาดนะฮะ มาดูที่ไผ่แห้งกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวตัดตาให้ดูก่อนนะครับผมตัวนี้เป็นตาไผ่นะผมขนาดไม่ใหญ่มาก ก็ตัดได้นะครับผม ตัดที่ข้อเลยนะผมสังเกตดูดีๆนะครับผมอันนี้ไผ่แห้งนะฮะ คมมีดเหมือนเดิมนะครับผม ไม่บินนะครับ ใครที่นำมีดไปตัดนะผมตัดต้องตัดให้ถูกวิธีด้วยนะครับผม เพื่อนะผมคมมีดเราจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับผมตัดเฉียงนะผม45องศานิดนึงนะครับผมเหมือนที่ผมตัดนะอันนี้ก็จะเป็นไผ่เล่มใหญ่ๆนะฮะ นี่ไม่บินนะครับผม วันนี้ใครสั่งนะครับผมแถมปอกแถมถุงมือให้นะครับผมในราคา290 บาทมีค่าส่ง50 บาทนะครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับผมใครสนใจกด1ใต้คลิปได้เลยนะครับผม